สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นการฝึกน้องไม้นะ ขับเกียร์ธรรมดาเป็นรถกระบะเป็นวันที่2นะ และตอนนี้กำลังจะฝึกขับเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันนะ ที่ลาดชันตัวนี้ก็จะเป็นสะพานนะข้างหน้าเป็นสะพานนะ ตอนนี้สมมติเหตุการณ์ว่ามาแล้วหยุดด้วยเกียร์หนึ่งนะเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ถ้าติดนานๆรถข้างหน้าไม่ขยับจะเมื่อยนะครับ ก็พักไปเกียร์ว่างก่อน พักเกียร์ว่างพอเกียร์ว่างแล้วเท้าซ้ายก่อนเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลยเพราะถ้าเป็นเกียร์ว่างแล้วเท้าซ้ายปล่อยได้เท้าซ้ายอย่างเดียวนะปล่อยมาให้หมดเลย ปล่อยให้หมดเลยครับโอเคแล้วก็วางเท้าซ้ายกับพื้นไป แล้วก็ดึงเบรกมือ โอเคนะดึงเบรกมือแล้วก็ ปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกแล้ววางเท้าขวากับพื้นรถไหลไหม ไม่ไหลวางเท้าขวากับพื้นเลย นะครับวางทั้งสองนี่คือพักเท้าได้ติดนานเท่าไหร่ก็ไม่เมื่อยนะสมมติเหตุการณ์นะแต่ตอนนี้ข้างหน้าสมมติว่าข้างหน้าเขาขยับแล้วโอเคนะเหยียบเบรกลงไปก่อน นะครับแล้วก็เบรกมือลงนะ นำเบรกมือลงครับดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุด เข้าเกียร์หนึ่งนะต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับเพราะกำลังเยอะที่สุดเลย ดันซ้ายจากเกียร์ว่างดันซ้ายดันขึ้นคือเกียร์หนึ่งนะโอเควิธีการนะครับสมมุติเหตุการณ์ว่าข้างหน้าเขาขยับแล้วนะก็ให้เท้า นะครับเท้าซ้ายก่อนนะถ้าเราไปปล่อยเท้าขวาเอาลองสมมุติปล่อยเท้าขวาก่อน ปุ๊บเห็นไหมรถจะไหลเลยเห็นไหมปล่อยเท้าขวาก่อนไม่ได้เพราะนั้นต้องปล่อยเท้าซ้ายก่อนเอาค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้นมาให้รถเป็นสั่นมีกำลังก่อนเพราะการปล่อยคลัตช์คือปล่อยกำลังของรถช้าๆนะช้าๆปล่อยคลัตช์อีกนิดนึงอีกครับให้รถสั่นกว่านี้นิดนึง โอเคสั่นแล้วหยุดนะลักษณะของรถก็จะสั่นประมาณนี้นะให้สั่นปานกลางก็ประมาณครึ่งหนึ่งพอสั่นต้องหยุดเท้าซ้ายไว้เอาเท้าขวานะครับยกปลายเท้าขวาขึ้นมายกขึ้นมาเลยปุ๊บยกเลยครับยกเลยเนี่ยรถจะขึ้นไปเลยนะสมมติเหตุการณ์ว่าหยุดใหม่เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกหยุดใหม่ สมมติว่ารถข้างหน้าติดเห็นนะเราก็ลองมาหยุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ น่าจะง่ายนะครับโอเคนะสมมติว่าข้างหน้าขยับแล้วนะเท้าซ้ายนะค่อยๆยกขึ้นมาครับ ค่อยๆยกเท้าซ้ายทั้งเท้าขึ้นมาช้าๆยกให้รถสั่นให้มีกำลังให้รถมีกำลังปล่อยอีกนิดนึงพอสั่นแล้วสั่นปานกลางแล้วหยุดไว้เท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกขึ้นมาหมดเลยปุ๊บ โอเคครับข้างหน้าขยับแล้วโอเคขับลงไปได้เลยนะนี่คือวิธีการขับรถเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันเป็นวิธีการที่ง่ายๆเลยนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับถ้า ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูป๊อกสอนขับรถยนต์ได้นะครับสวัสดีครับ